พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยและก็คุณแอนอรดีนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับจากเพจ บอยศิริชัยนะครับสายตรงขอบพระคุณนะครับคุณแอนอรดีนะฮะโอ้กำลังใจมาแล้ว500ดวง นะฮะอรดีก็เป็นแอดมินนะครับ มีแฟนยังคะมีแล้วครับผม ผมเป็น ลูกน้องนะฮะแฟนผมเป็น CEO ครับผมเป็นพนักงานขายครับ แฟนผมเป็นผู้กำกับครับ ขออนุญาต CEO วันนี้ช่วยเป็นแอดมินให้หน่อย ตอบรับลูกค้าให้หน่อยนะครับอรดีเป็นแอดมิน พี่น้อง มูเจ้าต้องซอยข่อยเด้ช่วงนี้ไก่มันวาเลนไทน์แล้วขายของหาเงินซื้อของขวัญให้เมีย มูเจ้าต้องสนับสนุนข่อยเด้นี่ ได้ของไปใส่พร้อมแล้วเจ้าก็ได้ หาเอียงก็เจ้าก็ได้มีทุนให้ข่อยไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เมีย <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น เอาคือบอสเซอร์ไพรเนี่ย เอาก็เซอร์ไพรส์ไงเองรู้ได้ไงว่าเขาจะซื้ออะไรให้ เจ้านายครับเจ้านายจะรู้ได้ไงว่าผมจะซื้ออะไรเป็นของขวัญวาเลนไทน์ก็เซอร์ไพรส์ไง เมื่อยบ่จ้า เมื่อยครับ มีกับเขาแล้ว พี่วิทย์หาข้าวมาแล้วแต่เขายังไม่หิวจะขายของก่อน นะครับ <coughs> ผมเป็นพนักงานขายครับ แอนอรดีเพิ่นเป็น CEO ครับผม เพิ่นเป็นเจ้าของบริษัท วาเลนไทน์ปีนี้โบนัสออกแน่ๆพนักงานทำดีซ้อครับให้โบนัสได้เลยครับผม
พี่น้องพี่น้องนะครับน่ารักน่ารักบอสบอยเพิ่นไล่นะครับเพิ่นไล่ขายของขายสินค้าซอแอนกับเขามาเบิงนั่นนะเพิ่นก็ได้แซวกันในไล่นะครับความน่ารักแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> เป็นตะเบิงอมยิ้มไปนำเป็น CEO เพิ่นว่าซอแอนนี่เป็น CEO เพิ่นเป็นแค่พนักงาน แล้วก็ขอแฟนคลับซอยในเด้อนะครับ ย่านบ่มีเงินซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์เซอร์ไพรส์เมียน่ารักน่ารักนะครับ ฝากแฟนคลับเดี๋ยวจะหาโมเมนต์ความน่ารักมาฝากแฟนคลับบ้าน AB นะครับ แฟนคลับบอสบอยกับซอแอน หาช็อตเด็ดเด็ดช็อตสนุกสนุกมาฝากแบบนี้ละพี่น้อง